สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้มีคาดการณ์เกี่ยวกับสภาพอากาศโดยเฉพาะพายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซินเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ จากเมื่อวานนี้นะครับ เราได้วิเคราะห์กันนะครับว่ามีพายุหมุนเขตร้อนชื่อโกเซินนะครับ ที่มีกำลังค่อนข้างแรงอยู่ทางด้านของทะเลจีนใต้ห่างจากเมืองดานังไปประมาณ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็เคลื่อนตัวทางด้านทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณห้า เอ่อ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
เอ่อ เคลื่อนขึ้นฝั่งที่แถวๆเมืองดานังนะครับ ซึ่ง เอ่อ พายุนี้นั้นได้เคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วในเช้านี้นะครับ ซึ่ง เอ่อ พอพายุนี้เคลื่อนเคลื่อนขึ้นฝั่งเนี่ย เขาก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับ จากพายุโซนร้อนเป็นพายุ depression แล้วก็จากพายุ depression นั้นก็ จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ น่าจะเป็นค่ำคืนนี้นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ผลกระทบเนี่ยเขาก็เริ่มเริ่มเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ โดยที่ ขอบของพายุเนี่ยนะครับ พายุนี่เป็นกลมๆจานกลมๆนะครับ เหมือนดูเหมือนประมาณนั้น ขอบของเขาเนี่ยมาแตะทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้ ฝนก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในแถวทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือซีกตะวันออกนะครับ อย่างเช่นทางด้านของมุกดาหาร ทางด้านของยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับ นครพนมนะครับ ก็ฝนมามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ปริมาณของฝนเนี่ยเราก็คาดว่ายังไม่ได้แบบเอ่อตกหนักหนาแน่นรุนแรงเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง จากฝนที่ตกเริ่มตกลงมาโปรยปลายโปรยปลายเมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้นั้นตัวของขอบพายุเองนั้นก็จะเข้าใกล้ บริเวณของประเทศไทยมากขึ้น ก็แปลว่าฝนบ้านเรานั้นบริเวณที่ของอีสานทางด้านซีกตะวันออกนั้นก็ปริมาณฝนก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผม
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพายุนี้นั้นเขาจะ ถึงแม้ว่าจะเริ่มอ่อนกำลังลงในวันในวันนี้ก็ตาม
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่สิบสามเนี่ยก็ยังมีผลกระทบอยู่นะครับ แต่ว่าผลกระทบนั้นเขาจะค่อยๆลดลงลงไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงเข้าถึงวันที่สิบสี่นะครับ
ค่ะ
วันที่สิบสี่วันอังคาร ปริมาณฝนก็จะกลับเข้าสู่ภาวะภาวะปกติของฤดูบ้านเรานะครับ ก็คือมีร่องมรสุมมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ฝนก็กระจายไปทั่วนะครับ ซึ่งฝนจากพายุนี้นั้นก็จะกระทบเพียงแต่ทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านซีกตะวันออกซะส่วนใหญ่นะครับผม
อืมค่ะก็แสดงว่าช่วงเวลาที่พายุจะพาดผ่านบ้านเราที่จะเกิดผลกระทบเนี่ยจะเน้นไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็เป็นปีกทางตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานอีกทีนึงคราวนี้ค่ะเท่าที่เห็นว่าภูมิประเทศแถวนั้นจะติดกับแม่น้ำโขงแบบนี้ระดับน้ำเรามีการแจ้งเตือนหรือมีการร่วมมือกับหน่วยงานอื่นในการแจ้งเตือนไหมคะว่าให้ระมัดระวัง
ใช่ครับ ครับครับเรื่องของระดับน้ำโขงเนี่ยก็คงจะต้องเป็นหน่วยงานทางด้านของสทนช.
หรือทางด้านของกรมทรัพยากรน้ำนะครับที่ก็จะมีการแจ้งเตือนแต่อย่างไรก็ตามฝนที่ตกลงมาเนี่ยก็เพิ่มปริมาณน้ำฝนบนแผ่นดินได้นะครับแต่ว่าน้ำที่ระดับน้ำโขงนี่มีการขึ้นลงมีการเพิ่มขึ้นเนี่ยคงจะต้องมองถึงระยะค่อนข้างที่จะก่อนหน้านี้นะครับฝนตกที่ลาวเยอะไหมฝนตกที่ตอนบนๆของบริเวณลุ่มน้ำโขงจากบริเวณเหล่านี้มากน้อยขนาดไหนแต่ก็คาดว่านะครับปริมาณน้ำฝนนั้นก็จะมีการเพิ่มขึ้นอยู่เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นปริมาณไม่มากนักก็ตามครับผม
อืมค่ะ คราวนี้ในส่วนของที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงอย่างเช่นใกล้ทะเลติดทะเลหรือทางภาคใต้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องระมัดระวังเหมือนภาคอื่นๆด้วยไหมคะ
ครับผมทางด้านของภาคใต้นะครับขออนุญาตไปทางด้านของภาคใต้ก่อนภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งทะเลอันดามันหรือฝั่งภูเก็ตเนี่ย ฝนที่ตกลงมาก็ยังมีความต่อเนื่องได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะทางด้านของระนองพังงาซึ่งก็เป็นอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามา อย่างต่อเนื่องนะครับก็ โอกาสที่น้ำป่าลงก็สามารถที่จะมีได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือคือส่วนที่สำคัญ ลมมรสุมที่แรงเนี่ย มันก็จะทำให้ คลื่นลมในทะเลน้ำมันนั้นสูงขึ้นนะครับในระยะวันสองวันนี้นะครับโดยที่คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียวนะครับขณะที่มีฝนฟ้าคะนองบางครั้งนี่คลื่นน่าจะมากกว่าสามเมตรได้นะครับชาวเรือนะครับต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับเรือขนาดเล็กเนี่ย ของงดออกจากฝั่งดีกว่านะครับในระยะ สองสาม วันนี้ครับผม
ค่ะ
สำหรับทางด้านของฝั่งอ่าวไทยนั้นก็ คลื่นนั้นก็อาจจะแรงขึ้นมาบ้างแต่ก็ ยังไม่ไม่ไม่ผิดปกติมากนักนะครับเว้นแต่ว่าขณะที่มีฟ้าคะนองนั้นก็อยากให้ชาวเรือนั้นก็ ระมัดระวังการออกเรือไว้ด้วยนะครับผม
ค่ะ คราวนี้ที่ราบหรือว่าที่ลุ่มส่วนอื่นด้วยค่ะ ฝากถึงให้ประชาชนระมัดระวังอย่างไรบ้างคะ
ครับผม ครับในระยะนี้นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเท่าเท่าที่เอ่อที่ที่ที่เราประสบกันนะครับก็ปรากฏว่ามีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับเอ่อเนื่องจากร่องร่องฝนนั่นเองนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะทำให้มีการสะสมของน้ำในพื้นที่สูงต่างๆในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆโอกาสที่จะเกิดน้ำหลากหรือว่าน้ำป่าลงมานี่ก็มีสูงมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะพื้นที่บางครั้งนี่อาจจะต้องเรียกว่าพื้นที่เสี่ยงภัยหรือพื้นที่เปราะบางนี่ฝนตกลงมาอีกนิดเดียวเองน้ำก็สามารถทะลักลงมาได้นะครับก็อันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าตั้งแต่วันที่สิบสี่เป็นต้นไปนี้ร่องมรสุมที่พาดผ่านบ้านเรานั้นก็จะมีกำลังแรงยังคงอยู่นะครับยังไม่ไปไหนนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ เรื่องของน้ำน้ำน้ำในอ่างเล็กๆต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องเฝ้าระวังนะครับบางครั้งนี่โดยเฉพาะพื้นที่ของภาคเหนือเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งนี่อาจจะเติมเต็มมากพอแล้วก็กลัวที่ว่าจะมีการรั่วหรือว่าอะไรออกมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีผลกระทบกันระยะยาวกันต่อไปนะครับอันนี้ก็ฝากฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยหรือการเก็บกักเก็บน้ำต่างๆไว้ด้วยครับผม
ค่ะคราวนี้ค่ะให้ฝากช่องทางนิดนึงค่ะว่าหากประชาชนอยากจะติดตามอย่างใกล้ชิดมากขึ้นสามารถติดต่อหรือว่าติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาผ่านทางช่องทางไหนบ้างเดือนกว่าๆสุดท้ายของหน้าฝนเนี่ยค่ะฝากอะไรถึงถึงประชาชนผู้ใช้น้ำทั่วไปบ้างคะ
ครับท้ายนี้ก็คงจะต้องฝากพี่น้องประชาชนช่วยติดตามตามข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะช่วงของปลายฤดูฝนแล้วเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยายนถึงตุลาคมนะครับซึ่งโอกาสที่จะเกิดอุทกภัยก็เกิดขึ้นได้ง่ายแม้กระทั่งเรื่องของพายุที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้นี่ก็สามารถเคลื่อนเข้ามาบ้านเราได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อสื่อสารกับเรานะครับโดยที่หมายเลขอัตโนมัติก็หนึ่งหนึ่งแปดสองนะครับตอนนี้ก็ดีละนะครับก็กลับคืนมาอย่างเดิมแล้วก็ช่องทางช่องทางโทรศัพท์ก็เอ่อศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สองถึงสามนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่จะมีพี่น้องทางด้านอุตุนะครับนักอุตุนิยมวิทยาหลายก็ให้ข่าวสารทางด้านอากาศได้ด้วยหรือแม้กระทั่งทางด้านของเว็บไซต์ของเรานะครับ เอ่อเว็บไซต์ของเรานี่ก็คือ ที เอ็น ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ถ้าเกิดจำยากนะครับพิมพ์คำว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเข้าไปก็จะสามารถเข้าในข้อมูลของเราได้ทันทีนะครับแม้กระทั่ง Facebook ทั้งหลายนะครับเราก็มีช่องทางติดต่อสื่อสารให้อย่างมากมายครับผม
สำหรับวันนี้นะคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ต้องขอขอบพระคุณคุณเมธีมหายศนันท์ผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ